สามกองพลนี้ไม่ได้ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับ ไม่ได้ใกล้ชิดกับประชาชนเขาฝึกมา เขากินเงินเดือน ด้วยภาษีประชาชนจริงแต่เขาไม่ได้คิดว่าประชาชนเป็นเจ้านายเขา เขาถูกถูกฝึกมาเพื่อฆ่าประชาชนโดยเฉพาะ ที่ประเทศกาลาแลนด์นะไม่ใช่ประเทศไทย เพราะฉะนั้น อย่าให้เขาประกาศนะถ้าประกาศนะ ตัวใครตัวมันนะครับ มันจะวนเป็นวงเวียนเป็นลูปเดิมซ้ำเดิมอยู่อย่างนี้และเราจะโงหัวไม่ขึ้นในอีกสิบห้าปีต่อไปนี้ เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย และเราจะมีประ ประเทศกาลาแลนด์จะเป็นประเทศที่มีการประกาศกฎ พรกฉุกเฉินยาวนานที่สุดในโลกและ เป็นประเทศที่มีการประกาศกฎอัยการศึกที่ยาวนานที่สุดในโลกจำไว้วันนี้เราเป็นที่หนึ่งของโลกหมดแล้วทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฉีดวัคซีนช้าที่ ฉีดวัคซีนจนครบที่สุดช้าที่สุดในโลก ในเอเชียในโลก เราจะฉีดวัคซีนจนครบเนี่ย ปลายปีหน้าปีหกห้า แล้วมันจะมีการกลายพันธุ์เยอะแยะเราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเดียวในโลกที่ประกาศกฎอัยการประกาศกฎพรกฉุกเฉินยาวนานที่สุดในโลกปีกว่าเกือบสองปีแล้ว และเราจะได้ชื่อว่าประกาศกฎอัยการศึกที่ยาวนานที่สุดในโลกจำไว้ให้ดี